จะมีวิกฤตนะจะมีโรคระบาดอะไรเศรษฐกิจต่างๆโอ้มันมาอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยเห็นไหมเวลาที่เราไปอ่านข่าวฟังข่าวไปดูข่าวเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้พวกปัญหาต่างๆเนี่ยคนส่วนใหญ่ทั้งโลกเนี่ยหน้าก็จะบึ้งเลยนะบึ้งตึงหมดเลยถ้าถามว่าความบึ้งตึงเนี่ยหน้าบึ้งตึงเนี่ยมันมีประโยชน์ตรงไหนล่ะมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยเนาะไหนๆมันก็มีปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วเนี่ยแทนที่เราจะให้มันเป็นปัญหาแล้วเราก็แก้กันไปส่วนเรื่องใบหน้าของเราเองเรื่องของจิตใจของเราเองเนี่ยเราสามารถกำหนดมันได้เนาะมีปัญหาก็แก้กันไปเนาะเหมือนคำที่คุณครูแม่ใหญ่ท่านเคยได้กล่าวเอาไว้ในอดีตที่เราฟังกันบ่อยๆว่ามีปัญหาก็แก้กันไปบุญเราก็สร้างกันไปและโดยเฉพาะพวกเราทุกคนนี่แหละเป็นผู้ที่มีโอกาสที่ดีนะมีหนทางในการสั่งสมบุญทุกวี่ทุกวันเลยเนาะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่บอกว่าสามารถที่จะเอาเวลาไปใจตกได้เนาะนี่ไม่ธรรมดาแล้วเนาะเพราะว่าบุญเต็มไปหมดเลยเนี่ยดูช่องซูมสิไม่รู้ว่าจะเข้าซูมไหนก็เข้าซูม072มาเนี่ยมีหลายช่องเพียบไปหมดเลยทั้งในประเทศแต่ละจังหวัดทั้งต่างประเทศเนี่ยเราก็เลือกเข้าไปสิว่าวันนี้ช่องนี้เขามีบุญอะไรช่องนี้มีพระอาจารย์รูปไหนมาเทศนะช่องนี้มีกิจกรรมอะไรต่างๆให้เราได้ดูแล้วเบิกบานใจต่างๆแล้วก็ทางซูมเนี่ยสามารถที่จะส่งต่อนะสื่อสารกันได้2ช่องทางด้วยไม่ใช่เฉพาะการฟังแต่เพียงอย่างเดียวเนาะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีความถี่ในการที่จะสั่งสมบุญขนาดนี้สิ่งที่จะทำให้ใจตกเนี่ยน่าจะเข้ามายากแหละขึ้นอยู่กับว่าเราไปปล่อยใจให้ออกไปภายนอกบ่อยเกินไปจนกระทั่งใจของเราเนี่ยพลาดพลั้งนะไปติดเอาสิ่งที่ทำให้เกิดความท้อแท้เข้ามาเนี่ยมันก็จะแย่เนาะก็เรียกว่าต้องป้องกันให้ดีหรือเรียกง่ายคืออย่าประมาทเนาะอย่าประมาทเนาะ